ผิวของเราจะดูกระจ่างใสเรียบเนียนดู glow ดูมีออร่าริ้วรอยตื้นขึ้น ผิวเด้งเต่งตึง ลดความหมองคล้ำจุดด่างดำดูจางลง เล็บผมแข็งแรงขึ้น ดื่ม CollaTis วันละหนึ่งขวดนะคะ หนึ่งแพ็คเนี่ยก็จะมีหกขวดเนี่ย หนึ่งแพ็คแบบนี้มีหกขวดนะคะ หนึ่งขวดก็จะมี ห้าสิบมิลลิลิตร เราก็ดื่มวันละขวด อืม อร่อย อร่อยมาก สดชื่น ลองหามาดื่มกันดูนะคะ CollaTis ค่ะ